ตรี คณะสงฆ์และ จังหวัด
เพื่อน้อมระลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในปราจีนบุรีนะคะอันนี้
คณะสงฆ์ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีบรมราชินีนาถตลอดพระบรมวงศานุวงศ์
แล้วต่อด้วยริ้วขบวนธง120 ผืนก็ประกอบด้วยธง
ก็ทราบว่าสมัยนั้นพลตำรวจตรีศรีศักดิ์ธรรม
เก่าแก่ทรุดโทรมจนกระทั่งเสื่อมสภาพไป จนถึงปี 2500 เฉลิมฉลองสวดมนต์เย็นฉันเช้าแล้วก็เบิกแป้นเทียนรอบกำแพง
เขาอีโต้ อำเภอเมืองจังหวัด
ท่านจะมาประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าศาลหลักเมืองของจังหวัดปราจีนบุรีคือศาลหลักเมืองที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้และได้มีการสมโภชก็ในปี 2 ปราจีนบุรีร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็ในความเป็นสิริมงคลเหล่านี้นะคะก็ทำให้เกิดกิจกรรมที่สำคัญ
21 พฤษภาคมเป็นวันทำบุญเมืองก็จะพูดเกริ่นๆนะคะแล้วก็วันที่ 23
ออกอากาศพร้อมกัน โดยมีแม่ข่ายคือสถานีวิทยุเสียงรักไทยอะไร 96.75 เมกะเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายนะครับ
บุรีในอดีตการนั้นปราจีนบุรีนั้นเป็นเมืองที่มีความสำคัญ มาแต่ คงเรียนถึงวัตถุประสงค์ก่อนนะคะว่า ปีนี้ก็เป็นปีที่พระบาทเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 86 พรรษา แล้วสมเด็จพระสังฆราชทรงมีพระชนมพรรษาครบ100 พรรษานะคะรวมทั้งเป็นปีที่จังหวัดปราจีนบุรีนั้น จะเฉลิมฉลองพุทธยันตี 2,601 ปี และก็จะมีการสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรกแล้วก็จะตอนนี้ก็ได้รับพระบรมราชานุญาตในการจัดสร้าง พระราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เพราะฉะนั้นตรงนี้จังหวัดก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ก็ได้มีการจัดทำพิธีทำบุญเมืองและก็บวงสรวงศาลหลักเมืองขึ้นค่ะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะว่าการทำบุญเมืองนั้นถือว่าเป็นการทำบุญให้กับเมืองเป็นการอัญเชิญเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในปราจีนบุรีรวมทั้งเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของชาวปราจีนบุรี ซึ่งเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่และเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชาวปราจีนบุรีให้มีความสุขความร่มเย็นรวมทั้งมีความเจริญรุ่งเรืองดิฉันก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีให้ร่วมในพิธีการทำบุญเมืองในวันอังคารที่ 21 พฤษภาคมนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปรวมทั้งเราจะมีพิธีบวงสรวงด้วยค่ะ ในวันวิสาขะนี้นะคะคงเรียนว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีได้มีการจัดเดินธรรมยาตราซึ่งเราใช้ชื่องานว่า วิสาขบุญมีศรีปราจีนธรรมยาตราฉลองพุทธยันตี 2,601 ปีเราจะมีการเดินของญาติโยมรวมทั้ง พระภิกษุสงฆ์นะคะพระภิกษุสงฆ์ประมาณ500รูปแล้วก็ ประชาชนจำนวนประมาณ10,000 กว่าคน จะเดินจากบริเวณอ่างเก็บน้ำเขาอิโต้ไปยังบริเวณที่เราจะสร้างพระใหญ่ค่ะ พระปรางนาคปรก